น้อยน้อยตาเขมิ้นข้างขวา
ฮะ ตากระตุกเบื้องขวา โบราณเพิ่นว่าขวาร้ายซ้ายดีเด้เจ้าต้องมีเหตุร้ายแน่นอนเฮาว่านี่นะ
บ่น้อย
มีน
ไผว่า
บูฮัน
บูฮันเป็นคนจังไดวะ
อุ้ยผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาว่าจะยังเถียงความนี้
อุ้ยมันเป็นน้ำกล้ามเนื้อกระตุกซื่อดอก
บู เว้าบ่ได้ดิ
ซ้ายสิได้หัว ขวาสิมีเรื่องบ่
มีน
เฮ้ยสิมีหยังวะ
เฮ้ยเว้าบ่ได้เด้ออืม
เฮ้ยอิหยังอ่ะ
เฮาว่าแล้ว
อิหยัง
มีเรื่องอีหลี
ผู้ใดมา
จะบังพุ่น
ไผนั่น
พ่อผมมาแล้ว
บักลักไก่ ลูกกู มันมาแล้วเฮ็ดจังได๋บัดนี้
เจอกำเลี้ยว
มึงบอกมันเด้อว่า
บอกยัง
หน้าเฮามีอยู่
ก็มี
บอกว่าหน้าก็ขายแล้ว
ขายแล้ว
ไก่ก็ขายแล้ว
ขายแล้ว
อืมตูบนี่ก็ได้เซาเขาอยู่บ้างสิ
โอ้คือถูกแท้ไอ้
อืมไก่รอบบ้านนี่ก็บ่มีแล้ว
โอ้มาแล้วโอ้ขึ้นฮอดเด้บ้านเฮานี่
เออ คือฮอดหยังบ้านเฮาบ่มีหยัง
โอ้
มาจังไดล่ะไปจังไดมาจังได
มารถทั่วร์แล้วอะ
มารถทัวร์
ครับผม
ผมคือขี่ซาเล้งมาซั่น
ผม
อันนี้บ่เมียมึง
แม่นครับ
บ่
เมียผม
ลุย พ่อมึงติ
เฮ้ย
คุณคุณเนาะสำเนียงนี่เนาะ
คือคือกันแต่ว่า
จะบ่ถอดแบบกันมาบ่เนาะ
เออพอได้แล้วลูก
พ่อคอยนี่ละหวัดดีเพิ่นได้แม่
พ่อสวัสดีจ้า
เออหวัดดีลูก <laughs> ความสุขจงเป็นของเจ้านะ
โอ้ เฒ่าปานนี้ยังเอาเมียเด็กน้อยอยู่เนาะ
เฮ้ย
เอ้ยยังเป็นเฒ่าหัวงู
เฮ้ย บอกเมียแต่แม่ลูกอันนี้บ่แม่นเมีย อันแม่นามึง
อันนี้น้องพ่อคอยบ่เป็นเมียเรา
อ๋อติคอยคิดว่าได้เมียเด็กน้อยซั่นดอกเบิ่งแน่หน้าหน่อยๆนึง
ว้าย
ดีใจน่ะน้อย
หน้าน้อยอีหลีนี่ก็ อันสิมาอยู่จักมื้อลูก
ว่าจะมาอยู่จากอาทิตย์หนึงนี่แหละครับ
โอ้
ตายแล้วจะมาไก่เจ้าเข้าเจ้านะ
มึงบอกมันแม่มึงบอกแม่
ปีนี้ก็นาก็บ่มีแล้ว
เออ
เข้านาหยังก็ขายเบิดแล้วเด้
เออ
ไก่ก็ยกลังไปหมดละ
ยกลังไปไส
เออบ่มีหยังดอก
ขายเบิดแล้ว
ปีนี้น่ะเออ
หาลง
คือเขาหลาย
ใส่คือว่าเขาหลายอยู่
เขาบ่มี
ขายแล้ว
หึ
ขายแล้วเด้เข้านะ
โอ้ขายแล้วว่าหั่นดิ
นาก็ขายหมดแล้ว
เอ้าใส่มาส่วนข่อยมากคือว่าเขาหลายอยู่ คือว่าพอเฮ็ดหน้าหลายคือว่าปลาก็เต็มหน้าอยู่ว่าซั่น
ตายแล้วเจ้านะ ลูกไผ่เจ้าจะมาเกาะกินเจ้าแล้วนี่ บ่มีหยังแล้วขายหมดแล้วเด้เนาะไอ้เนาะ
ขายเบิดแล้วได้ปลาก็เบิดแล้วเหลือแต่ปลาซิว
แม่นเหลือแต่โต
เออ
บ่มีจังได๋มื้อนั้นมันบอกอยู่ว่าหลายโตอยู่
โอ้
หลายก็ขายเลยดิไปใส่หนี้ธกส
แม่น
อืม
ลูกเจ้าก็ขี้โม้คือเจ้าเนาะ
เฮ้ยห่านี่ก็ได้ ก็พี่
บ่มีหยังแล้วขายหมดแล้วนี่อันนี้ก็ตูบนี่ก็ยังเศร้ากับเจ้าอยู่
เศร้าอยู่
เงินในบ้านก็ขายแล
เออ้
ว
บ่มีหยังดูดอก
มันหมดหรือว่า จังใด
บ่จังไดล่ะเหลือแต่ต้นหลงพร้าวคันบ่แหนกินคือดวงนี่
เขียวบ่ดีอยู่
อันสิอยู่อีหลีบ่
ครับผม
เอออยู่ก็จะสร้างความรำคาญเด้อ
ครับ
อย่าสร้างปัญหาหลายเด้อ
อืมเออ
เข้าใจว่าเจ้า
รอมึงต่อไป <coughs> มา
มื้อนี้ยังส่ำนี้
เออ
มื้ออื่นสิส่ำใดอ้าย
กันได้แล้วรอเบิ่งอีกอาทิตย์หนึ่งมาได้ไหม
โอ้ลูกเจ้านี่ได้เจ้าเต็มๆเนาะ
เออก็หลานมึงนั่นล่ะหามึง เอาหากินข้าวเด้อลูกเด้อ
ครับผมโอ้ยไปไปหากินข้าวไป
เขา ห้ำก็อยู่นั่นล่ะนู่นนั่นล่ะอัน
ทำอ๋อ
เกลือเต็มกระปุกอยู่เด้อ
เออ กันบ่อันนี้ยังกินกับไผแสงพากินห้ำเด้อ
ว่า
ไป
ครับผม
เออเออเออ
ไปไปไป
<sighs>